ถอนขน
ถอนซอยบ่
ได้มาสอดซอยแน่
ขนหลายอยู่บ่
ก็หลายอยู่เด้หัวมองหัวมันเนี่ยขนหลายหลาย
บ่
เด้หัวมันนี่
มองหัวมัน
แม่นใกล้ๆหัวมันนี่
ใกล้ๆหัว
จ้า
มีขนหลาย
แม่น อายมาซอยแน่ อายสิมาซอยบ่
ขนแสดงว่าโกนใหม่ๆได้นี่กำลังขึ้นกากสากอยู่นี่
แม่น มันกำลังเป็นโตอยู่แม่
กำลังเป็นตอ
แม่น มาอายสิมาถอนซอยบ่
ถอน เออ จับขางะออกสิถอนให้
ได้เดี๋ยวงะให้ นะ
เออนั่นละงางออก
อืม งะเลย
เออโอ้คือมีเลือดเนาะบัด ขาแม่
อ๋อ ว่าเป็นอย่างเดือดหน่อยนึง
งางออกมีเลือด
เดือดหน่อยเดียวนึง
นี่เดียวติ
จ้ะ
เหยียบนี่ ขนกำลังงามเนาะ
แม่นกำลังปรุง
ลบเอาออกหลอนๆเด้อถอนหลอนๆยามกินมันจะง่าย
จ้าเดี๋ยวสิถอนให้เบิดเลย
มื่นตุรวยตุรวยอยู่คือ ติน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 
อ้ายก็มักกินอยู่บ่
มา
ได้ตัวล่ะ
ยามมันสัมผัสมันจังฮอดเนื้อฮอดหนังตัวขันบ่มีขน
แม่น เดี๋ยวสิน้องสิถอนขนออกให้เบิดเลย
คือบ่เอามีดมาโกนบ่เก็บบ่
เอ้าเดี๋ยวยังไม่ได้เอามีดมาเดี๋ยวถอนขนแล้วก่อน
คอยขูดไหม
จ้ามาขูดไหม
ขนขน ถอนแต่ว่ากันถอนหมดหลายมันก็ บ่ดีปานใดได้เห็นมีจักหน่อย
แม่นบ่ มันก็คือสิเหลืออยู่แหละ
จังเป็นตากิน
คือสิบ่เบิดทุกเส้นดอก
บ่
จ้า
อือขาวเนาะ ถอนออกแล้วขาว
ขาวทั้งขาวทั้งอวบแม่นบ่
อวบ
อ้วนคือหยังนี่
เต็มมือพอดีเด้เนาะ
แม่น
กำเข้าไปนี่สิเต็มพอดี เฮ้ย ไอหิวแล้ว เอาให้ไว้
ได้จ้าแป๊บนึงเด้อ
เอ้ย เอ้ย แม่งบาดนี้อวบก็อวบ
อ้ายบ่มาช่วยถอนบ่
เออเดี๋ยวสิถอนเอง อย่าถอนหมดเด้อ
จ้า
ให้มัน ได้กินขนจักหน่อยนี่ไหม ทีนี้
เผยยังได้ไม่ได้ได้พญานี่เนาะ โหกูเผยยังได้นี่ตลอดเลยนะ
อิหยัง
น้องเนี่ยน่ะ
ก็น้องก็สิเป็นหยัง
สิเฮ็ดหยัง
ถอนขนไก่ซอยมันนี่แหม่
เด้ทำคนใกล้ซอย แล้วไปยังตำรวจนั่งอยู่นี่ใช่ไหมคือบ่ไปถอนอยู่ฟังพุ่น
ปวดขากับนั่งซ่องเบิ่ง บอกเขาว่าเขาต้องลบจังซี่
คอยบอกเจ้าไปซักผ้าเจ้ามันจอบหยังอยู่น้องนี่เนี่ย ฮะ พูดบอกไปซักผ้า
ซักแล้วเด้อ
แล้วอยู่เส ยังไม่ทันไปตากอยู่เนี่ย โอ้โหมาถอนซอยเอาสิเนียนน่ะมาถอนซอยสิฮะ โอ้
มักแบบบ่มีขนปานไหนนี่ล่ะ มีขนน่ะมันสิกินยาก
ตัวนี้มันเป็นนั่นน่ะเถ่าสิแตกเลยเจ้า ไปตากผ้า
เอาสิตายไหนเลย
เถ่าใกล้ตายเนี่ยมันเจ้าสู้เรื่องหัวงอกนี่นั่นแหละ
มันบ่แม่นเจ้าชู้
งูพญานาคได้เจ้าเนี่ย
ก็เบิ่งนี่สินั่นน่ะน่ะ ก็ถอนขนไก่แม่
ถอนคนไกล
เฮ็ดอีหยังอยู่นี่
เจ้าคือมาอยู่นี่คือมาอยู่ฟังพุ่นถอนจ้ะน่ะ
ฟังพุ่นก็สิว่าไปซ่องเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เขาอีก อยู่ทางหลังนั่นน่ะดีแล้ว
เหรอ อยู่ข้างหลังน่ะมันแห้งตัวดีน่ะ
กูถนัดทางหลัง
สิ
เอ๊ะ
ขนมข้างหลังเหรอฮะไปตากผ้าไป
ครับ
สิเขียนบ่ไกลน่ะ
กินอื่นมาได้สิ
โอ้ ไป เดี๋ยวเถอะ มึงเฮ็ดให้สแตกเด้
เห็นบ่เจ้าอยู่ล่าอยู่
เอา
ครับ
อยู่ล่าอยู่บ่เป็น
เออ มุมมุมจักผ่าจักมือ
ไป เมียใกล้อยู่หั่น
เออ เว้ย อ้า